สนับสนุนโดย ห้างหุ้นส่วนสามัญสุขสรัน และ Charoen ชาแนล
ผมพุ่มรัก พานสิงห์ตัวจริงเสียงจริงหล่อจริงขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับทุกคนด้วยนะครับ
หนึ่งวันก่อนปฏิบัติการ
ของนะเอามาแขวนให้ครบๆนะ มะม่วงเอามาหรือยังเอามาแขวนไว้ตรงนี้
ถนนฝั่งตรงข้ามอาคารพาณิชย์สามคูหา
เฮ้ยถังสังฆทานด้วยถังสังฆทานด้วย
สามิ14ยืนสูบบุหรี่คุยกับจ่าแซม ทั้งคู่ปลอมตัวเป็นคนเก็บของเก่า ที่ป้ายรถเมล์ พุ่มรัก พานสิงห์สวมแว่นตาดำยืนดูดโอเลี้ยงทำทีเหมือนรอรถ ทั้งสามคนพุ่งเป้าไปที่กิจกรรมหน้าตึกฝั่งตรงข้าม
ทุกขั้นตอนเนี่ย ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่ง
ตามเวลาเดิมทุกวันครับ เริ่มคันแรก6 โมงเช้าจนรถคันสุดท้าย ออกไปก็จบที่8 โมงครึ่ง
พุ่มรักเดินกลับมาสมทบที่รถ กระซิบบอกสามิ14
สารวัตร มึงเห็นหรือเปล่า บนหน้าต่างชั้นสองที่ผ้าม่านแง้มอยู่ มีคนยืนอยู่ที่หน้าต่างละหนึ่งคน
เฮ้ยกูไม่ทันมองว่ะมัวแต่สังเกตพวกข้างนอก
เท่าที่ผมมาซุ่มดูอยู่เนี่ย ม่านนี้มันปิดตลอดเลยนะครับ
แสดงว่าสายของพวกมันส่งข่าวถึงรู้ว่าพวกเราขยับตัว
สามิ14กดโทรศัพท์หาหมวดสมศักดิ์ทันที
ฮัลโหลสมศักดิ์ธนูอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่โต๊ะสืบนอกข้างล่างครับ
คุณส่งสัญญาณอะไรก็ได้ลากธนูมาหาผมที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหลังวัดนวลจันทร์
ครับท่าน
ภายในห้องทำงานบ้านเสี่ยแถม ชาญค่อยๆแกะผ้าที่ผูกตาแสนศักดิ์ออก เขาถูกอุ้มขึ้นรถมาจากริมถนนระหว่างเดินทางไปทำงาน
ขอโทษนะไอ้น้องที่ต้องปิดตา มันเป็นธรรมเนียม
ครับ
พอดีเสี่ยเขาอยากเจอตัวด่วน ก็เลยต้องพามาแบบเนี้ย
มีเรื่องอะไรครับคุณแถมถึงอยากจะพบผม
<laughs> คุณไปทำอะไรมาไม่ดีเหรอฮะ ถึงได้ดูร้อนตัวพิกลเนี่ย
เปล่าครับแค่ทุกทีต้องนัดกันล่วงหน้าผมไม่เคยเจอแบบนี้ก็เลยหวั่นๆครับว่าจะทำอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่า
เสี่ยแถมเดินเข้ามาในห้อง พยักหน้าให้ชาญออกไป
เฮ้ย โทษที พอดีอยากเจอแบบด่วนๆ
ครับ มีอะไรใช้งานผมหรือเปล่าครับ
เสี่ยแถมหัวเราะเยือกเย็น
<laughs> เมื่อคืนน่ะ มีคนบอกกู ว่าตำรวจได้ข้อมูลบางอย่างไป
ข้อมูลอะไรเหรอครับ
วิธีซื้อรถกระบะส่งของ
แล้ว
ก็แค่อยากเจอ เพื่อให้แน่ใจว่ายังไว้ใจกันได้อยู่ไหม
ไว้ใจได้สิครับผมเคร่งครัดกับคำสั่งคุณทุกเรื่อง
แล้วมึงรู้จักตำรวจบ้างไหม
ไม่ครับไม่อยากรู้จักเลยด้วยซ้ำเรียกว่าเกลียดเข้าไส้เลยดีกว่า พ่อผมตายในคุกเพราะโดนตำรวจยัดข้อหานะครับ
เสียแถมจ้องหน้าแสนศักดิ์ตรงๆแววตานั้นดุดันเหมือนเสือจ้องตะปบเหยื่อ ครู่เดียวก็เปลี่ยนไป
เท่านี้แหละ ที่อยากได้ยิน เองทำงานดี ข้าก็จ่ายหนัก แต่ถ้าเองหักหลังรู้ใช่ไหม ว่าโทษของคนทรยศเป็นยังไง
ผมไม่ใช่คนโง่ที่จะตัดอนาคตตัวเองหรอกนะครับ
คิดได้แบบนั้นข้าก็เบาใจ เดี๋ยวให้เด็กพากลับไปส่งที่ทำงาน
เสียแถมเดินไปเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงาน หยิบเงินสดปึกใหญ่ มายื่นให้แสนศักดิ์
เอา ค่าตกใจ10,000ค่าความซื่อสัตย์40,000
โห ขอบคุณมากครับ
แสนศักดิ์ยิ้มหน้าบานรับเงินสดปึกนั้นขึ้นมาจูบซ้ำๆเสียแถมยิ้มมุมปาก
โลกนี้มีใครไม่ชอบเงินบ้างวะ <laughs>
โต๊ะม้าหิน หลังร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ พุ่มรักสามิ14จ่าแซงนั่งกินก๋วยเตี๋ยวรอหมวดสมศักดิ์หมวดธนู
คุณพุ่มรักบ่ได้กินข้าวมาจักมื้อแล้วครับนี่
มื้อวานนี้กับมื้อเช้านี้ครับจ่าเป็นหยัง
โอ้ยกะเบิ่งติล่ะครับนี่ฮะซัดก๋วยเตี๋ยวไป8ถ้วยแคบหมูอีก3ห่วยท้องสิบ่แตกตายบ่ครับนี่ เฮ้อ
จ่าพุ่นหันไปเบิ่งทางพุ่น
จ่าแซงหันไปตามนิ้วพุ่มรัก เห็นชามก๋วยเตี๋ยวที่ตั้งข้างสามิ14สูงปรี๊ด
อุ้ยเหนือกว่าบ่ธรรมดา <laughs>
15 ชามเอง นี่มันจะต่ออีกสัก2 ชาม
โอ้ย เชิญครับจัดไปครับท่านสารวัตร <laughs>
โอ้
โอ้ย
ย
สมศักดิ์หมวดธนู
โอ้ย
ในชุดนอกเครื่องแบบเดินตามกันเข้ามา
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวใส่กัญชาหรือเปล่าครับเนี่ยท่านสารวัตรถึงหัวเราะไปถึงหน้าร้าน
ครับ หมวดสั่งหรือยังล่ะครับจะได้มาขำด้วยกัน
ผมสองคนกินมาเรียบร้อยแล้วครับ
จ่าแซงเดินออกไปเรียกเด็กมาเก็บชามก๋วยเตี๋ยว
น้อง มาเก็บโต๊ะด้วยนะ
เตรียมจัดโต๊ะม้าหินเป็นห้องประชุมนอกสถานที่
แล้วก็ขอเพิ่มโอเลี้ยงครบทุกคนเลยนะ
เด็กยกโอเลี้ยงมาเสิร์ฟพร้อมขนมจานใหญ่ จ่าแซงเดินไปปิดประตูหลังร้านขยิบตากับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวด้านหน้า ทุกอย่างพร้อมแล้ว
อ้าวธนูไหนมีข่าวอะไรมาบ้าง
สืบนอกเครื่องแบบคนที่จ่าแซงสงสัยมีพิรุธมากครับ เวลาประชุมทีมหรือออกภาคสนามจะต้องออกไปโทรศัพท์ทุกครั้งเลยครับ
โทรรายงานเมียหรือเปล่า พวกนี้ร้อยทั้งร้อย เกียร์มัว
ไม่มั้งครับ ดูลอกแรกแถมยังลุกลี้ลุกลนเกินไปไม่น่าจะใช่อาการกลัวเมียครับ
ผมได้ข่าวมาว่าเสี่ยแถมเตรียมจะส่งของล็อตใหญ่นะครับ
แต่เสี่ยแถมแกเนี่ยระแคะระคายว่าเกลือเป็นหนอนอยู่กำลังหาตัวกันจ้าละหวั่นเลยครับเรื่องส่งของอาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อน
งั้นธนู ประกบสืบคนนั้นไว้ให้ดี อัดเสียงให้ได้นะจะได้มีหลักฐาน
พุ่มรักยื่นปากกาด้ามหนึ่งให้หมวดธนู ที่รับมางงๆ
ให้ผมทำไมครับคุณพุ่มรักวันเกิดผมปลายเดือนหน้านะครับ
สารวัตรบอกให้คุณอัดเสียงให้ได้ผมก็เลยให้คุณยืมเครื่องมือไง
อ๋อ ปากกาอัดเสียงได้ แม่คุณพุ่มรักนี่ท่านสมัยอิลีครับสุดยอดเลยครับสุดยอดเฮ้ย
ไม่ใช่ของผมหรอกจ้าเจ้าของนั่งหนวดกระดิกอยู่นู่นผมยืมมาใช้แต่ขี้เกียจคืนน่ะ
โอ้โห นี่ลืมไปแล้วนะว่าเคยมีแสบจริงๆอีเซียว
แล้วคุณธนูย้ายไปอยู่ข้างล่างเป้าหมายไม่สงสัยเหรอ
ตอนแรกผมก็โดนจับผิดอยู่นะครับแต่พอผมเริ่มนินทาท่านสารวัตรกับคุณพุ่มรักเนี่ยตอนนี้ก็อยู่สบายแล้วครับ
ธนู
อ้อผมเกือบลืมครับผมได้ยินหัวหน้าสืบพูดว่าเสี่ยแถมจะเปลี่ยนรหัสลับทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เพื่อสื่อสารกับคนรับของครับ
ว่ามารหัสอะไร
มารับของทำบุญมารับของบริจาคมารับของแถม
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
นับถอยหลัง18ชั่วโมง หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งย่านชานเมือง 314ปรากฏตัวในชุดลุงจิกโกเก่า จ่าแซงเนียนเป็นวินมอเตอร์ไซค์ พุ่มรักในชุดสีสันสไตล์เด็กแว้น ต่างคนต่างมองกันแล้วหัวเราะ
<laughs> สารวัตรแต่งตัวแบบนี้นะเหมือนพวกลุงเซียนมวยตู้เป๊ะเลยครับ
จริงเหรอแสดงว่าเนียนเว้ย
ผมคือบอจาผมแต่งตัวคือบอ
โอเคเลยครับคุณพุ่มรักครับเบิ่งไปเบิ่งมากก็คือพวกเก็บเงินกู้ <laughs> โอ้ยจะแม่นคือคักครับ
รถกระบะ แล่นมาพร้อมเสียงประกาศโฆษณา รถคันนั้นมาจอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง314เดินเข้าไปทำทีเลือกซื้อผัก 2-3 ถุง พยักหน้าส่งสัญญาณ จ่าแซงขี่มอเตอร์ไซค์มีพุ่มรักซ้อนท้ายเข้ามาจอดประกบข้างรถ
มันแม่นคันนี่บ่ นี่มึงให้กูขับตามมาหลายซอยเลยเด้นี่นะจ่ายค่ารถให้กูนี่เด้อมึงเด้อ
ผมมาเอาของไปเฮ็ดบุญให้แม่ครับมื้ออื่นวันพระ
แม่ค้าที่นั่งอยู่ในรถยิ้มให้ หมุนตัวกลับไปรื้อของด้านหลังอยู่พักใหญ่ หยิบชุดสังฆทานกับถุงผลไม้ส่งให้พุ่มรัก
จักบาทละครับแม่ผมบ่ได้เอาเงินให้มา
บ่ต้องบ่ต้อง เขาจ่ายตั้งแต่ตอนสั่งแล้ว
แม่ค้าในรถจ้องหน้าพุ่มรักเหมือนจะจำได้ สามิ14รีบชิงปิดเกม
เอาแม่ค้าคิดตังค์สักทีเซนี่ฉันรอจนขาแข็งแล้วนะ
แม่ค้าหันมาหยิบของใส่ถุง คิดเงินให้สามิ14ที่ยังหยิบนั่นหยิบนี่ให้คิดเงินเพิ่มจนจ่าแซงกับพุ่มรักซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกพ้นหมู่บ้านไป
เอางั้นพอแค่นี้นะ เบิร์ดเนี่ย320
เอานี่ตังเป็นไงช่วงนี้ขายดีไหม รับฝากซื้อของทำบุญด้วยเหรอ
โอ้ ก็พอขายได้อยู่ ของพวกเนี้ยเถ้าแก่เขาฝากมา
อ้าวแล้วก็สั่งกันยังไงอะเผื่อฉันอยากทำบุญมั่งจะได้ไม่ต้องถ่อไปถึงตลาด
เจ้าก็ต้องโทรไปที่เถ้าแก่โดน
แล้วมีเบอร์ไหมล่ะ
เอานี่ โทรไปหาเขาเองเด้อ
สามิ14หยิบมือถือมากดบันทึกเบอร์อย่างรวดเร็ว แม่ค้ามองแล้วอมยิ้ม
แหม ลุงนี่ใช้โทรศัพท์เก่งแท้ ฉันนะกว่าจะกดได้ทีละตัวนะอุ้ยแสนจะนาน
หลานมันสอนฉันเล่นเกมนิ้วเลยไว ขอบใจมากนะเดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่
สามิ14ยืนมองรถกระบะแล่นจากไป
แม่ค้าพวกนี้จะรู้ไหมเนี่ย ว่าทำผิดกฎหมายซ้ำๆทุกวัน
ร้านอาหารไทยสไตล์อีสาน เสียแถมนั่งจิบเบียร์อยู่คนเดียว ชาญเดินมาพร้อมแสนศักดิ์
มาช้าไปหน่อยครับเสี่ยรถติดมากเลยครับ
ไม่เป็นไร พี่ก็เพิ่งมา
เสียแถมหยิบสมุดเล็กๆเล่มหนึ่งออกมาจากกระเป๋า ส่งให้แสนศักดิ์ที่รับมาอย่างงงๆ
เนี่ยรายชื่อผู้ใหญ่ที่ข้าดูแลอยู่ กับรายชื่อลูกค้าที่ยังไม่ได้จ่ายค่าของ
คุณจะให้ผมจัดการยังไงครับ
ก็ทำตารางตัวเลขจ่ายออกมาให้มันดูง่ายๆ ส่วนพวกลูกหนี้ก็เรียงตามยอดจากมากไปหาน้อย กำกับระยะเวลามาให้ด้วยว่าค้างนานเท่าไหร่ ข้อมูลเนี้ยสำคัญมาก อีก2 วันต้องเสร็จนะเว้ยข้ามีประชุม
รับทราบครับ ผมจะจัดการให้เร็วที่สุด
เท่านี้แหละ เอ็งออกไปรอหน้าร้านก่อน ข้ามีเรื่องคุยกับไอ้ชาญนิดนึง
แสนศักดิ์เดินออกไป เสียแถมกวักมือเรียกชาญเข้าไปใกล้ๆ
เฮ้ย เฝ้าไว้ตลอด24 ชั่วโมง จนกว่างานจะเสร็จ ดูด้วยนะอย่าให้มีอะไรหลุดออกไปเด็ดขาด
ครับเสี่ย
แสนศักดิ์เหลียวมองไปรอบตัว เห็นว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นรีบกดโทรศัพท์ทันที
ตอนนี้ผมได้ข้อมูลมาแล้ว เดี๋ยวผมจะหาทางส่งให้เร็วๆนี้นะครับ
แสนศักดิ์กดวางสาย จังหวะเดียวกับที่ชาญเดินมาถึงตัว กระชากโทรศัพท์ออกไปจากมือ
เฮ้ยน้องโทรหาใคร
แฟนผมครับ
ชาญมองหน้าแสนศักดิ์เขม็งไม่เชื่อใจ กดดูรายชื่อโทรออกสายสุดท้าย เป็นชื่อผู้หญิง
สายฝนเหรอเฮ้อชื่อเพราะดิ
<sighs> ครับ น่ารักด้วยครับ
ชาญส่งมือถือคืนให้แสนศักดิ์รีบรับมายัดใส่กระเป๋ากางเกง
มึงอย่าคิดทำอะไรไม่เข้าท่านะมิงั้นน่ะมึงรู้ใช่ไหมว่าจะเป็นไง
หมายถึงทำอะไรเหรอครับ
ขายความลับไง คนทรยศอ่ะมันไม่มีที่ยืนบนโลกนี้หรอก จำไว้นะ
12 ชั่วโมงสุดท้าย ภายในห้องทำงาน3 14ทีมสืบสวนอยู่กันพร้อมหน้า ตรงกลางโต๊ะมีชุดเครื่องสังฆทานวางคู่กับถุงผลไม้3 14ยืนสั่งการจริงจัง
ถ่ายรูปไปครบทุกขั้นตอนนะสมศักดิ์
อย่าเพิ่งเลยครับคุณสมศักดิ์ครับรอพิสูจน์หลักฐานแป๊บหนึ่งครับอันนี้ผมโทรไปเรียกแล้วครับเดี๋ยวเดียวคงมาครับผม
ทำดีมากจ้า ขอโทษที่ผมใจร้อนไปหน่อยเกือบลัดขั้นตอนซะละ
ไม่เป็นไรครับท่านสารวัตรครับ
แผนกพิสูจน์หลักฐานเข้ามาพร้อมอุปกรณ์ พุ่มรัก นั่งเอกเขนกอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนโซฟา เสียงจ่าแซงอุทานเสียงดัง
โอ้โห
นักสืบลุกพรวดมาดู
แพ็กเกจไฮโซมาก โอ้โห
นี่แค่รถคันเดียวนะครับ ไม่อยากจะคิดเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยส่งของกันเยอะแค่ไหน
ยาบ้า1,000 กว่าเม็ด ถูกแพ็คอยู่ในถุงสูญญากาศอย่างดี มีเครื่องสังฆทานและจีวรพระห่อบังเอาไว้อย่างแนบเนียน พุ่มรักชี้มือให้ดูก้นถุงผลไม้
ซองเล็กๆก้นถุงนั้นอะไร พริกเกลือเหรอ
พิสูจน์หลักฐานหยิบซองเล็กๆมาทดสอบทางเคมี ผลที่ได้ มันคือยาไอซ์
เอาละ เราได้ของกลางแล้ว ได้วิธีการส่งของเรียบร้อยแล้วด้วยแค่รอหลักฐานอีกชิ้นเดียว
อีชิ้นเดียวนี่แหละยากที่สุด
ไอ้ที่ตัวใหญ่ๆหลุดมือไปนี่เพราะว่าเราไม่มีหลักฐานที่เป็นเอกสารสาวไปถึง และไอ้พวกนี้นะมันอาจจะไม่รอบคอบในเรื่องของการรับของส่งของแต่ถ้าเรื่องบัญชีนะครับพวกนี้มันระวังเป็นร้อยเท่าเลยนะครับ
หมวดธนูวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในห้อง วางปากกาอัดเสียงบนโต๊ะ
จริงอย่างที่พวกเราสงสัยเลยครับ สืบนอกเครื่องแบบคนนั้นส่งข่าวพวกเราให้พวกมันรู้ตลอด เดี๋ยวฟังกันเองต่อก่อนนะครับ รถตรวจรออยู่ ผมโกหกมันว่าจะมาเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะไม่เนียน
หมวดธนูวิ่งกลับไปอย่างรวดเร็ว หมวดสมศักดิ์หยิบปากกาขึ้นมา กำลังจะเปิดฟังเสียงที่หมวดธนูบันทึกเอาไว้ เสียงมือถือ3 14ดังขัดจังหวะขึ้นมาพอดี
คืนนี้แหละ ของหายากจะตกอยู่ในมือเรา
6 ชั่วโมงสุดท้าย ถนนเปลี่ยวสายหนึ่งย่านชานเมือง พุ่มรัก พานสิงห์ ขับรถยนต์ลัดเลาะมาตามทางขรุขระ นอกจากไฟหน้ารถของเขาแล้วไม่มีแสงสว่างอื่นใดในรัศมีที่สายตามองเห็น
มึงแน่ใจนะเนี่ยว่าเรามาถูกทาง
กูแน่ใจ
พวกมึงนัดหาอะไรที่เปลี่ยวๆแบบนี้วะ
เพราะมันเป็นความลับสุดยอดไง
มืดชิบหายกูมองไม่เห็นหาอะไรเลยเนี่ย
มึงหยุดบ่นเถอะ เสร็จงานเนี้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงเบียร์
กดตีนถ้ามึงไม่ลากกูมาป่านนี้กูกินเบียร์สบายใจเฉิมอยู่บ้านแล้ว
พุ่มรักจอดรถดับเครื่องยนต์ซุ่มอยู่ในความมืด สามิต14ยกข้อมือดูนาฬิกา เลยเวลานัดมา20 นาทีแล้ว ทั้งคู่เริ่มอึดอัด
กูออกไปสูดอากาศข้างนอกรถหน่อยไม่ไหววะนั่งนานตะคริวกินตูด
พุ่มรักเปิดประตูรถลงมา สามิต14ตามมาติดๆพุ่มรักเหลือไปเห็นร่องรอยน่าสงสัย รีบสะกิดเพื่อนรัก
ไอ้สารวัตร มึงเห็นเหมือนกูเปล่าวะ
อะไรวะ
สามิต14ควักไฟฉายเล็กออกมาส่อง รอยเท้าหลายรอยเพิ่งเกิดใหม่บนพื้นดินปนโคลน ทั้งคู่เดินตามรอยเท้าปริศนาไปเพียง20 เมตร ก็พบชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้น สามิต14ส่องไฟฉายเข้าไปใกล้ร่างนั้น แล้วถึงกับอุทานเสียงลั่น
เฮ้ยแสน
มึงรู้จักเหรอวะ
นี่สายกูเองที่นัดกับเราคืนนี้ไง
บันไลแล้วเฮ้ย
พุ่มรักขอไฟฉายเล็กจากสามิต14ส่องไปที่ศพ เลือดสดๆไหลนองมาจากอกลักษณะถูกยิงในระยะประชิด
คนร้ายน่าจะมี2 คนว่ะ คนที่สะกดรอยตามมาวิ่งไล่ สายมึงวิ่งหนีมาเจออีกคนนึงดักรออยู่จ่อยิงเปี้ยงเดียวตายคาที่เลย
พุ่มรัก สาดไฟฉายไปรอบๆเห็นอะไรบางอย่างในมือคนตาย รีบหากิ่งไม้มาเขี่ยมือศพให้หงายขึ้น
นั่นมันอะไรวะ
ปากกาลูกลื่นไงกำซะแน่นเลยว่ะ
พุ่มรักพานสิงห์ขมวดคิ้วครุ่นคิด คนที่กำลังเผชิญหน้ากับความตาย ทำไมถึงกำปากกาไว้ในมือ ริมถนนเปลี่ยวสถานที่เกิดเหตุ สามิต14ยืนโทรศัพท์หน้าเครียด พุ่มรักพานสิงห์ถือไฟฉายเดินวนไปวนมา สำรวจไปรอบๆบริเวณ
มึงรอแป๊บนึง เดี๋ยวพวกเรากำลังตามมา
สายมึงคนนี้เนี่ยสำคัญมากเลยหรือไงวะ
เออสิเป็นคนทำบัญชีให้เสี่ยแถม
อ๋อที่มึงบอกว่าจะได้หลักฐานชิ้นสุดท้ายเขาจะเอาอะไรมาให้มึงวะ
บัญชีลับนะสิหลักฐานการฟอกเงิน ถ้าเราได้หลักฐานนี้มานะนอกจากจะจับพวกมันเข้าคุกยึดทรัพย์เข้าหลวงแล้วอ่ะเรายังได้กระชากหน้ากากโจรใส่สูทพวกนี้กับเจ้าหน้าที่เร็วๆที่เรียกรับสินบนได้อีกเยอะเลย
พุ่มรักพานสิงห์ นิ่งฟังคำอธิบายจากสามิต14ไม่พูดไม่จา
ช่างมัน งานนี้เราช้ากว่าพวกมันก้าวหนึ่ง
ไม่ช่างมันเว้ย
นี่มึงจะบอกอะไรกู
เวลามีคนร้ายวิ่งไล่มึงมามืดๆนะมึงจะกำปากกาลูกลื่นไว้หาพระแสงอะไรล่ะมันใช้เป็นอาวุธได้ที่ไหนล่ะ ไม่ใช่จอมยุทธนะเว้ยที่จะใช้กำลังภายในปาปากกาครั้งเดียวปักหัวใจคนร้ายแบบตะเกียบ
จริงของมึง แล้วไอ้ปากกาด้ามเนี้ยมันมีไว้ทำอะไรกันแน่วะ
พุ่มรักก้มลงพิจารณาศพอีกครั้ง จู่ๆก็ตะโกนเสียงดัง
เจอแล้วเว้ย
อะไรวะไอ้เซียว
มึงเคยดูรายการทีวีแชมเปี้ยนไหมวะ
เคยดูสิ ไอ้ที่เอาคนมาแข่งกินจุแข่งประดิษฐ์อะไรต่างๆมึงถามหาอะไรตอนนี้วะ
ก็ที่ตัวคนตายมันเขียนว่าทีวีแชมเปี้ยนนะสิวะไอ้สารวัตร
60 นาทีสุดท้าย ในสถานที่เกิดเหตุ ระหว่างรอหน่วยเสริมสามิ14พยายามนึกว่าแสนต้องการจะสื่ออะไร ขณะที่พุ่มรักส่องไฟฉายไปที่ตัวหนังสือซึ่งเด่นชัดกลางแสงไฟ
นี่มันใช้ปากกาด้ามนี้เขียนนี่
ตัวหนังสือกลับหัวแสดงว่าคนตายเขียนเอง และตอนที่เขียนคือตอนที่กำลังหนีคนร้าย
ต่อให้มันเป็นแฟนพันธ์แท้แค่ไหนนะ ก็ไม่น่ามาเขียนชื่อรายการตอนหน้าสิวหน้าขวานนะมึง
คนตายชอบดูรายการนี้มากเหรอวะ
อันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
พุ่มรัก พานสิงห์ เคาะไฟฉายเล็กกับมือเป็นจังหวะ ใช่แล้ว เขากำลังใช้ความคิด
ไอ้สารวัตร เส้นตายกำลังจี้ตูดมึงอยู่เนี่ยมึงต้องคิดให้ออกเดี๋ยวนี้
กูกำลังคิดอยู่มึงอย่าเร่งนักสิวะ
กูว่า คนตายพยายามจะส่งรหัสลับ ที่มึงกับเขารู้กันวะ
โอ้ย กูจำไม่ได้จริงๆว่ะ
สายคนนี้เป็นใคร มึงรู้จักเขาได้ไง
แสนเนี่ยมันมารักกับหลานสาวของกู เจอกันครั้งแรกเมื่อปีก่อนที่ร้านอาหารญี่ปุ่นในเมือง หลานมันพามาแนะนำ คืนนั้นกินเบียร์ไปดูโทรทัศน์ไปขำกันกลิ้งเลย
สามิต14ย้อนความหลังมาถึงตรงนั้น ตะโกนลั่น
ไอ้เซียว กูจำได้ละคืนนั้นดูรายการนี้แหละเป็นตอนแข่งกินจุ ยังพูดกันอยู่ว่าจะกินอะไรนักหนากินมากเหมือนพวกกินบ้านกินเมืองกินกันจนประเทศชิบหาย
แล้วไงต่อ
หลังจากวันนั้นน่ะแสนก็มาหากูที่บ้านสารภาพว่าทำบัญชีเถื่อนให้กับพวกค้ายาอยากเลิกเพื่อแต่งงานจะเป็นสายให้กู และกับการให้กูคุ้มครองครอบครัวเขา แสนส่งข้อมูลมาให้กูเกือบปีนะ จนล่าสุดเนี่ยโทรบอกว่าได้บัญชีลับแล้วนัดจะเอาให้กูคืนนี้แหละ
พุ่มรักตาเป็นประกาย หลังฟังคำอธิบายของนายตำรวจใหญ่
มึงจับเสี่ยแถมทัน3 วันตามนายสั่งแน่นอน
ยังไงวะแสนมันก็ตายไปแล้ว
พุ่มรักควักผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋ากางเกง พันมือแล้วง้างปากศพ ดึงกระดาษยับยุยี่แผ่นหนึ่งออกมาคลี่ มันเต็มไปด้วยตัวหนังสือ
สายของมึงรู้ว่า มีคนสะกดรอยตามมาพอจวนตัวรู้ว่าหนีไปไหนไม่พ้นเลยกลืนหลักฐานลงท้อง แล้วเขียนชื่อรายการไว้บนตัวเพื่อเป็นรหัสลับให้มึงรู้คนเดียว กระดาษที่เหลืออยู่คงอยู่ในท้องแล้วแหละ
แล้วทำไมคนร้ายถึงไม่
พวกมันรับคำสั่งมาฆ่า แล้วเอาหลักฐานกลับคืนไปแต่พอไม่เจออะไรก็รีบกลับ มาฆ่าคนนะเว้ยไม่มีเวลามาค้นตรวจดูอะไรละเอียดหรอก ที่แน่ๆพวกมันไม่เคยดูรายการนี้ เลยไม่เข้าใจปริศนาที่คนตายเขียนทิ้งไว้
เฮ้ยมึงนี่มันสมองเทพจริงๆ เดี๋ยวถ้าพวกเรามาต้องรีบเอาศพไปผ่าท้องก่อนกระดาษจะย่อยหมดนะ
ไอ้บ้า คนตายกระเพาะไม่ทำงานแล้วเว้ย แต่คนที่ยังไม่ตายอย่างกูนี่แหละ ที่กระเพาะกำลังดังโครกครากหิวจะตายโหงตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยรอกำลังเสริมมาก่อนนะเสี่ยวนะเดี๋ยวพาไปกินข้าวต้ม
ทีมสืบสวนปิดคดีได้ภายใน3 วัน ทันเส้นตาย เสียแถมถูกจับพร้อมชาญข้อหาร่วมกันฆ่ามียาเสพติดร้ายแรงไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย รถพุ่มพวงถูกยึดเป็นของกลาง รวมทั้งทรัพย์สินอื่นมูลค่ากว่า100 ล้านบาท ตำรวจที่เป็นหนอนบ่อนไส้ ถูกให้ออกจากราชการและส่งตัวไปดำเนินคดี นักการเมืองถูกออกหมายจับก่อนหนีออกนอกประเทศ ทีมของ314ได้รับรางวัลทีมสืบสวนตัวอย่างประจำปี
เราปิดเกมได้เพราะหลักฐานจากท้องศพเลยนะเนี่ย
พุ่มรัก พานสิงห์ในสูทดำเรียบร้อย 314จ่าแซงหมวดสมศักดิ์หมวดธนูในชุดตำรวจเต็มยศ ยืนเรียงแถวทำความเคารพ ศพแสนศักดิ์ นักบัญชีที่สละชีวิตเพื่อกำจัดคนชั่ว 314เดินเข้าไปบีบมือสายฝนที่ยังอยู่ในอาการเศร้าเสียใจ
ฝน แสนเป็นคนดี ฝนเลือกรักคนไม่ผิดเลย การตายของเขา ทำให้คนบริสุทธิ์อีกมากไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของคนเลว อาขอให้ฝนภูมิใจในความรักที่แสนมีให้ ถ้าไม่ใช่เพราะความรัก เขาคงไม่ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตตัวเองจนต้องมาจากไปแบบนี้ ฝนจงเก็บความดีของแสนเอาไว้ในใจ แล้วใช้ชีวิตที่มีอยู่ให้มีความสุข อาเชื่อว่า แสนที่อยู่บนสวรรค์ จะส่งความรัก และกำลังใจมาให้ฝนเสมอ อาขอบใจฝนนะ ที่พาคนดีคนหนึ่งมาให้อาได้รู้จัก อาจจะไม่มีวันลืมเขาเลยตลอดชีวิตของอา
พุ่มรัก พานสิงห์ มองรูปถ่ายของแสนศักดิ์ที่ตั้งอยู่หน้าหีบศพ และมองหญิงสาวชุดดำ ที่ร้องไห้สะอึกสะอื้น คิดถึงคนสำคัญ พุ่มรักกดโทรศัพท์ตามคำสั่งของหัวใจ
จันแรมจ๋า
โหย หิวเลยอ่ะ น่ากินจัง แต่คนทำน่ากินกว่าอีกอะ อุ้ย สั่งอะไรดีนะ
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ดูทีวีอยู่ค่ะ
ดูอะไรอยู่เหรอจ๊ะสนุกละสิหัวเราะคิกคิกเชียว
รายการทีวีแชมเปี้ยนค่ะพี่
พุ่มรักกดวางสายทันที
พี่พุ่มรัก พี่พุ่มรัก เอ้า วางไปเลยอ่ะ อะไรของพี่เนี่ย
โปรดติดตามคดีต่อไป
เสี่ยวนักสืบยอดนักรัก
Charoen ชาแนล สถานีความบันเทิงเคลื่อนที่ ภูมิใจนำเสนอ พุ่มรัก พานสิงห์ ยอดนักรัก เสี่ยวนักสืบ ซาวซีรีส์รหัสคดีรสชาติไทย สร้างจากผลงานของวินเรียววาริน เจ้าของรางวัล Double C Right ที่ตรึงใจผู้อ่านมายาวนานกว่า 17 ปี สนับสนุนโดย ห้างหุ้นส่วนสามัญสุขสรัน และ Charoen ชาแนล
จบแล้วครับ เสียดายนะครับ เวลามีแค่นี้ คดีน่ะยังมีอีกเยอะ ผมพุ่มรัก พานสิงห์ตัวจริง เสียงจริง หล่อจริง ฝากพุ่มรักไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ติดตามฟังใหม่นะครับ